สวัสดีครับ ผมบอมนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มารับชม Ford Ranger แต่งเต็มจัดทรง Raptor บวกกับชุดแต่ง Hamer นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ บอมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็นน้องเล็กของฝั่ง Ranger ของเรานะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นเพียงแค่ราคาตัวรถ ยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ และแน่นอนว่าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มองรุ่นสปอร์ต ไม่ได้มองรุ่น Wildtrak นะครับ และอยากจะซื้อสดหรืออยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถโทรหาบอมและติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับ ก็ทักหาบอมได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวภายในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามารับชมกันดีกว่าว่า เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ได้ความคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนั่นเอง และที่สำคัญตัวนี้นะครับจะได้เทอร์โบมาด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง ลูกนะครับ เป็นแบบซิงเกิลเทอร์โบนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องยนต์ของ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า หรือจะเป็นเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้าก็ตามนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะกังวลนะครับว่าเฮ้ยเครื่องยนต์เนี่ยได้แค่ สองจุดศูนย์ ลิตรเอง ได้แค่แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเอง เราจะเอาไปขึ้นเขา เอาไปลุยไหวไหม ต้องบอกเลยนะครับว่า ตัวเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับผมสามารถใช้งานลุยอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างง่ายดายครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ต่อให้เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกเล็ก สองจุดศูนย์ ลิตรก็จริง แต่ว่าแรงม้าและแรงบิดของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเหลือๆเลยนะครับ มาชมกันดีกว่าว่า ด้านนอกนะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่า ลูกค้าเนี่ยสามารถดูเป็นแนวทางการตกแต่งได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อป Ranger พวก Wildtrak Stormtrak ที่ต้องแต่งเต็มได้อย่างเดียวนะ น้องเล็ก เอ็กซ์ แอล เอส ก็แต่งเต็มได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาเดี๋ยวพามารับชมเลยดีกว่า เริ่มจากในส่วนของตัวฝากระโปรงกันก่อนเลยครับ ในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงครับ แน่นอนว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดใส่สกู๊ปทรงฟิตเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นสกู๊ปทรงยอดนิยมเลยนะครับทำสีดำตัดกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีดำใช่ไหมครับอ่ะลูกค้าเนี่ยก็เลยต้องการสีที่มันโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น เลยทำสีแดงแบบนี้เข้าไปนั่นเองนะฮะ และในส่วนของตัวม้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นโลโก้ม้ามัสแตงนะครับ จับทำสีแดงเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของตัวโลโก้ม้ามัสแตงตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่ชอบม้านะ เรามีให้เลือกกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือจะมีม้ามัสแตง จะมีกระทิง จะมีแรดนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ย มีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ อยากได้แบบไหนก็บอกมาได้นะครับ มาถัดมาด้านล่างนะครับ มาดูกระจังหน้ากัน กระจังหน้านะครับ ตรงนี้ลูกค้าขออัปเกรดใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ ถอดกระจังเดิมๆออกนะครับ เพื่อเปลี่ยน turn แล้วก็ใส่กระจังใหม่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวกระจังนะครับจะมีฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นกระจังทรงเดียวกับรุ่นพี่ Raptor นั่นเองนะครับ แต่ความพิเศษของกระจังตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไฟ mini light ทางด้านบนมาให้ สาม จุดนะครับ สวยงามมากๆเลยนะ ลูกค้านะครับสามารถเลือกสีได้นะครับ เรามีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว แอล อี ดี แบบนี้ หรือจะเป็นไฟสีส้มนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เรามีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบนั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูโคมไฟกันต่อสำหรับตัวโคมไฟรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ จะได้โคมไฟเป็นแบบ C-Clamp นะครับ เป็น Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟ Multi Reflector ซึ่งมีไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงอยู่ในตัวนะครับ และเราจะมีไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านบนแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่ไงครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ผมบอกเลยว่าไฟ Multi Reflector นะครับ เอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ และถัดมานะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยที่ทำให้คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นทรง Raptor นะครับ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าชุดแต่งรอบคันทรง Raptor คันนี้เนี่ยเป็นงาน หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะครับ ตัวชุดแต่ง Raptor เนี่ยเวลาที่เราเอามาจอดเทียบกันกับ Raptor แท้ๆนะครับ บอกเลยว่าดูไม่ออกอย่างแน่นอนนะฮะ เวลาที่เราขับไปถนนใหญ่นะครับอ่าแล้วเราขับด้วยความเร็วสักระยะหนึ่งนะครับ พี่ๆเชื่อผมไหมครับว่าดูยังไงก็ดูไม่ออกครับ ถ้าเราไม่ได้เจาะจงว่าเอ้ยคันไหนคือ Ford Ranger คันไหนคือ Ford Raptor นะครับ ดูไม่ออกจริงๆครับ สวยงามมากๆ หล่อมากๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Raptor เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะทำงานควบคู่กับไฟเลี้ยวที่อยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับ ทั้งสองดวงเห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับไฟเลี้ยวทางด้านล่างนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย นี่ด้านหน้าตัวรถนะครับ หล่อแล้วนะครับ แต่ว่าระบบช่วงล่างหล่อยิ่งกว่าครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ ว่าระบบช่วงล่างคันนี้นะครับ ลูกค้าขออัปเกรดอะไรกันไปบ้างนะฮะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบช่วงล่างกันนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กยาง หรือแม้กระทั่งตัวปีกนกก็ตามนะครับ ตรงนี้ลูกค้าอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับจะได้ขอบเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับ ใส่ตัวล้อแม็กนะครับลายมาเวลนะครับ สีแดงตัดกับสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดขอบอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะ มาพร้อมกับยางนะครับ จากแบรนด์ Cross Leader นั่นเองนะครับ ขนาดของยางเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะ เป็นยาง เอ็ม ที หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเอาไปตั้งแคมป์นะครับ แล้วก็อาจจะมีลุยบ้างนะครับ เขาเลยขอให้บอมเนี่ยปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวยางให้มันดูโหดให้มันดูลุยได้ ตัวนี้บอมก็เลยจัดในส่วนของตัว Cross Leader ให้นะครับ และในส่วนของตัวปีกนกนะครับ ลูกค้าก็อัปเกรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ก็คือใส่เป็นของแบรนด์ Option ไปนั่นเองนะครับ เป็น Option ปีกนกสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เวลาที่เราเปลี่ยนล้อแม็กให้มันดูใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ บอมเนี่ยจะแนะนำให้กับลูกค้านะครับว่าตัวปีกนกนะครับควรต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราวิ่งไปในระยะยาว โอกาสที่ยางของเราเนี่ยมันจะเกิดการกินหน้ายางเนี่ยมีสูงมากๆนะครับ มันจะกินทางด้านในตรงนี้นะครับ และที่สำคัญเลยยางเนี่ยเส้นหนึ่งก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นนะครับเรากันไว้ดีกว่าแก้ในอนาคตนะครับ ตัวปีกนกเนี่ยราคาไม่กี่บาทนะครับ เปลี่ยนไว้อุ่นใจกว่านะครับ และ ในส่วนของตัวล้อแม็กยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ สังเกตได้เลยว่าต่อให้เราใส่ล้อแม็กใหญ่ขึ้น ใส่ยางใหญ่ขึ้นก็จริง แต่ว่าซุ้มเนี่ยไม่ติดเลยนะครับ นี่บอมได้ทำการแก้ไขซุ้มต่างๆ ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างๆ หรือว่าเราเอาไปลุยอุปสรรคต่างๆนะครับ บอกเลยว่าไม่ติดซุ้มอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาที่ติดตั้งล้อแม็กยางกับบอมเนี่ยบอมจัดการให้ทุกอย่างครบจบที่เดียวนะครับ มาครับ เดี๋ยวพามาดูทางด้านข้างตัวรถกันดีกว่าว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านบนหลังคากันก่อนนะครับ ด้านบนหลังคาตรงนี้นะครับ ลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ใส่ rack solar roof เข้าไปจากแบรนด์ Hamer นะครับ ซึ่งตัว rack solar roof ของเราเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็น solar roof นะครับ เขาจะมีไฟสปอตไลท์มาให้ทั้งรอบตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าของตัว rack นะครับ หรือแม้กระทั่งทางด้านข้างตัว rack เนี่ยก็มีไฟ solar roof รอบเลยนะครับ ลักษณะของตัวไฟของเขานะครับ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ และเขาก็จะให้รีโมทแยกมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมอ่า เป็นรีโมทแยกแบบนี้มาให้นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปิดให้ดูนะครับ และก็จะให้ดูด้วยว่ามันสว่างแค่ไหนนะ อ่ะ เวลาที่เราจะกดไฟ solar roof แล้วก็เพียงกดตัว on ตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บ เห็นไหม นี่ไฟจะติดทั้งทางด้านข้างของ rack แล้วก็ทางด้านหน้าของ rack หลังคา solar roof ด้วยนะครับ และเรายังสามารถเลือกฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมครับ นี่เราสามารถเลือกเป็นแบบกระพริบช้าๆ เลือกเป็นกระพริบเร็วๆ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ นี่มีฟังก์ชันลูกเล่นหลากหลายอย่างนะครับสำหรับตัวไฟ rack solar roof ตรงนี้นะครับ และเวลาที่เราปิดเราก็เพียงแค่กดตัวสวิตช์ off แบบนี้นะครับ นี่กดไปปุ๊บ เห็นไหม ไฟก็จะดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว rack solar roof นะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ หล่อมากเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในส่วนของตัวหลังคาของเราเนี่ยเขารองรับน้ำหนักเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เวลาที่เราเอาไปขนสัมภาระต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ขนแบบจุกๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางท้ายรถกันบ้างนะครับ ลูกค้าเนี่ยขออัปเกรดในส่วนของตัว sport bar เพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัว roll bar ตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะไม่มี roll bar นะ แต่ว่าลูกค้าใส่เพิ่มเติมเข้าไปจะเป็นของแบรนด์ Hamer นะครับ ซึ่งตัว roll bar ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่น Night Fury นะครับ และความพิเศษของเขานะครับ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะฮะ ตัวอักษร Hamer เห็นไหม เขาจะติดเป็นไฟสีแดงแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ และในส่วนของตัวบนหลังคานะครับ เขาก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สี่ มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะ สวยงามมากๆ และที่สำคัญเลย roll bar ตัวนี้นะครับ ได้รับความนิยมสูงด้วย เพราะเนื่องจากลวดลายของเขาที่เป็นลักษณะลายปืนกลนั่นเองนะครับ จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยากจะติดตั้งชุดเหล็กนะครับ และในส่วนของตัวฝั่งท้ายรถนะครับ ก็หล่อเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวโคมไฟกันก่อนเลยนะครับ โคมไฟท้ายรถนะครับ จะได้เป็นโคมไฟ เป็นแบบหลอดไส้อยู่ยังไม่ใช่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะเปลี่ยนโคมไฟเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกับรุ่นพี่ Wildtrak เหมือนกับรุ่นพี่ Raptor สามารถแจ้งให้บอมเปลี่ยนได้นะครับ เรามีให้เลือกหลากหลายแบบนะฮะ และเราก็ได้ครอบในส่วนของตัวไฟท้ายไปให้ด้วยนะครับ เพื่อเสริมไฟท้ายให้มันดูหล่อเพิ่มมากยิ่งขึ้น ท้ายรถกระบะเองเราก็ได้อัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวบัมเปอร์นะครับจะเป็นบัมเปอร์สามมิติ ฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D ทำสีดำด้านตัดกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และด้านล่างเนี่ยก็เป็นอะคริลิกสามมิติคำว่า Ranger แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ หล่อมากๆเลยนะ เวลาที่เราขับเดินทางไกลนะครับ แล้วมีคนที่เขาตามหลังเรามานะครับ เขาจะรู้เลยว่ารถเราเนี่ยมันหล่อมากๆเลยนะครับ เออ ยิ่งมีตัวหนังสือ F O R D มาแบบนี้นะครับ ผมทำให้ตัวรถของเราเนี่ยมันดูโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เป็นภาพรวมสลับภายนอกของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เป็นไงฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส แต่ง Raptor บวกกับ ชุดแต่ง Hamer พร้อมกับไฟ Solar Roof นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องโดยสารทางด้านในกันต่อนะครับว่า เอ็กซ์ แอล เอส ห้องโดยสารทางด้านในเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวบอมพาไปรับชมครับ และนี่ก็เป็นหน้าตา interior ภายในห้องโดยสารของรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กก็จริงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวฟังก์ชันในเรื่องของระบบการใช้งานพื้นฐานต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาแบบครบๆเลยนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลยสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ แน่นอนว่าพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนนะครับ ยังไม่ใช่เป็นแบบหุ้มหนังนะ แต่ว่าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี Voice Assistant ให้ด้วยนะครับ เป็นคำสั่งเสียงนะฮะ และในส่วนของตัวฝั่งทางด้านขวานะครับ จะเป็นปุ่มคำสั่งเอาไว้สำหรับปรับตั้งค่าหน้าจอผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ จะได้เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วเลย เป็นแบบแนวตั้งนะครับ สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายได้ด้วย เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะ และที่สำคัญเลยนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยจะบอกรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ Ford Ranger ของเราทั้งหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แบบนี้ปุ๊บ ตัวหน้าจอนะครับเขาก็จะแสดงขึ้นนะครับ เป็นกล้องถอยหลังให้เราเห็นอย่างชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเส้นบอกระยะนะครับ ทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับสำหรับตัวเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ซึ่งสามารถเล่นโหมด manual ได้ด้วยนะครับ และในส่วนของตัวเบรกมือนะครับ แน่นอนว่าเป็นเบรกมือแบบคันโยกนะครับ ก็คือใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับไฟฟ้าแต่อย่างใดเลยนะครับ ถัดมานะครับตัวเบาะเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับจะได้เป็นแบบเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นแบบเบาะหนังนะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเบาะหนังเนี่ยมันทำความสะอาดง่ายกว่าตัวเบาะผ้านะครับลูกค้าเลยขอจับเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นแบบเบาะหนังนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับแต่ที่ผมบอกไปนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้อง เอ็กซ์ แอล เอส ของเราก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาที่เราแต่งออกมานั้นเนี่ยบอกเลยว่าหล่อและดูโหดมากเลยนะครับไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะครับเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งรอบคันจากตัว Raptor นะครับหรือแม้กระทั่งชุดแต่งจากแบรนด์ Hamer นะครับที่จับใส่เข้ากับตัวรุ่นน้อง เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอฝากกับเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะครับราคาค่าตัวคันนี้นะครับย้ำอีกรอบละกันคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถเท่านั้นยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเอาเป็นว่าหากพี่ๆคนไหนที่อยู่กรุงเทพสามารถแวะมาดูที่นี่ได้นะครับที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ที่นี่นะครับเป็นโชว์รูมจำหน่ายรถ Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศปีนี้เข้าปีที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมขอฝากกับเจ้ากระบะ Ranger เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าสนใจติดต่อมาครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ